สนามสมโภชเชียงใหม่เร่งดำเนินการซ่อมแซมให้ทันรับนัดปิดไทยลีก แม้ว่าสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี จะพลาดโอกาสที่จะเป็นสังเวียนดวลแข้งU23 ปีชิงแชมป์เอเชียไปแล้ว เพราะซ่อมแซมไม่ทัน แต่ไทยลีก ไฟเขียวเชียงใหม่ เตรียมกลับใช้สนามสมโภช 700 ปี ในศึกไทยลีก นัดปิดฤดูกาล 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 การกีฬาแห่งประเทศไทย ยันสนามสมโภชเสร็จทันก่อนปิดฤดูกาลไทยลีกปลายเดือนนี้ โดยความคืบหน้าการปรับปรุงสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ผู้เชี่ยวชาญในการปรับปรุงพื้นที่หญ้าดำเนินการแล้วเสร็จในวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2562 และบำรุงรักษาให้ต่อเนื่อง งดเปิดให้ใช้สนามเพื่อบำรุงรักษาพื้นหญ้าให้พร้อมก่อนเกมโตโยต้าไทยลีก นัดปิดฤดูกาลเชียงใหม่ FC พบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 นี้ ณัฐพงษ์ ปัญยศ ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน